รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปวดหัวเป็นไข้ ซาร่า ซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึก
สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ฟัง พบกันวันมหาสงกรานต์ สิบสี่ เมษายน นี่คือรายการเผชิญหน้า FaceTime เปิดรายการค่ำคืนนี้น่ารักไหมครับ นานๆสักครั้งที่จะได้เห็นอิริยาบถที่บ่งบอกถึงอารมณ์แห่งความสุข จากสีหน้าสีตาภาษากายของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษอดีตนายกรัฐมนตรีประเทศไทย น่ารักจริงๆ ภาพที่ตัดนำรายการเมื่อสักครู่ ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยครั้งนักนะครับ เป็นภาพป๋าเปรมเอาฟอกกี้มาฉีดน้ำใส่นักข่าวใส่ทหารม้าน้องๆน้องๆน้องๆลูกม้าทั้งหลาย น่ารักจริงๆน่ารักจริงๆ เอาละครับ ที่รวบรวมภาพแห่งความสุขของป๋าเปรมมานำรายการก็เพราะวันนี้ว่ากันด้วยเรื่องป๋าเปรมจริงๆ ทุกๆวันสงกรานต์ของแต่ละปีป๋าเปรมก็จะเปิดบ้าน ถ้าไม่เปิดบ้านก็จะอาศัยก็จะใช้หอประชุมกองทัพบกเทเวศที่อยู่ติดกับบ้านสี่เสาบ้านป๋าเปรมเนี่ยเป็นสถานที่ที่จะเปิดให้บรรดาผบ.ทุกเหล่าทัพ คณะรัฐมนตรี บุคคลระดับ วี ไอ พี ของประเทศ มาลดน้ำมาขอพรจากป๋าเปรมเนื่องในวันสงกรานต์นะครับ หลายคนค่อนข้างเชื่อว่าการเปิดบ้านในวาระสงกรานต์แต่ละครั้งของป๋าเปรมมันมีนัยยะทางการเมือง มันบอกเล่าบางเรื่องราวที่เป็นทิศทางการเมืองทิศทางประเทศ ใช่ไม่ใช่ก็เป็นเรื่องที่คนบางกลุ่มคิดกันไป ส่วนเผชิญหน้าส่วนตัวกระผมเองเห็นด้วยหรือไม่ ก็เรื่องหนึ่งนะ แต่ผมคิดว่าบางครั้งเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการบันทึกประวัติศาสตร์ของประเทศ บันทึกประวัติศาสตร์การเมืองเหมือนกันนะ ว่าเปิดบ้าน วันสงกรานต์ในแต่ละปีป๋าจะพูดอะไร จะแสดงภาษากายกับใครที่เข้ามาขอพรจากป๋า ย้อนกลับไป วันสงกรานต์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กันสักนิดไหมครับว่า วันนั้น ป๋าเปิดบ้านวันสงกรานต์ให้ใครเข้าไปรดน้ำบ้าง ป๋าไม่ใช่ให้เข้ารดน้ำได้ทุกคนทุกคณะนะครับป๋าก็เลือกนะครับ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สงกรานต์ปีนั้น ป๋าเปิดบ้าน เปิดให้พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนำผบ.ทุกเหล่าทัพ บกเรืออากาศกลาโหมตำรวจ เข้าพบรดน้ำขอพร เท่านั้นนะครับ บุคคลอีกกลุ่มหนึ่งที่ ได้รับอนุญาตให้เข้าบ้านสี่เสาก็คือคณะกรรมการมูลนิธิรัฐบุรุษ ไม่มีคณะรัฐมนตรี ไม่มีคณะรัฐมนตรี ชัดเจนนะฮะชัดเจนนะฮะ สงกรานต์ปีนั้น ป๋าเปรมเปิดบ้านด้วยชุด สีชมพู แม้กระทั่งสีเสื้อของป๋าใส่วันสงกรานต์แต่ละปีมีคนหยิบไปถอดรหัสนะครับ ก็ในเมื่อมีคนกล้าถอดรหัสเรื่องสีเสื้อผมก็บอกเล่าเสียเลยว่าปีนั้นเสื้อสีชมพูครับ ปีนั้นไม่มีคณะรัฐมนตรีปีนั้นมีเฉพาะผบ.ทุกเหล่าทัพ มีเฉพาะกรรมการมูลนิธิรัฐบุรุษนะครับ ไปฟังกันสักนิดไหมครับว่า ป๋าพูดอย่างไรสงกรานต์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลายคนเชื่อว่า แต่ละครั้งที่พูดมันส่งสัญญาณทางการเมืองย้อนกลับไปฟังกันครับ
ผมจำได้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยพระราชทานพระบรมราโชวาทว่า คนเราต้องรู้จักหน้าที่ และทำหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และต้องดูแล คนรอบข้างของเรา ให้มีความ ซื่อสัตย์สุจริตและรู้จักหน้าที่ด้วย ตอนนี้พวกเรากำลังทำอย่างนั้นอยู่ เจี๊ยบและกองทัพทั้งสาม ตำรวจ กำลังมีงานหนัก งานยาก งานมาก ที่จะต้อง ทำให้ ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้น ถ้าเรา พร้อมเพรียงกันอย่างนี้ ทำหน้าที่ของตน ดูแลคนอื่นในทำหน้าที่ของตน แล้วเราก็ จะ ประสบความสำเร็จ เราก็จะเป็นที่พึ่ง ของ ประชาชนชาวไทย ประชาชนชาวไทยก็จะเคารพ รักนับถือ และไว้วางใจ แก่กองทัพ และแก่กองบัญชาการตำรวจ
จากสงกรานต์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ย้ำอีกครั้งนะครับ ในคลิปเมื่อสักครู่ วันนั้นก็คือวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขยับมาอีกปีสงกรานต์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีนั้น ป๋าเปิดบ้านให้รดน้ำขอพร ต้อนรับแขกด้วยชุดสีม่วง หลายคนไปถอดรหัสกันเยอะ สีม่วงเกิดจากสีอะไรไปผสมกับสีอะไรจึงได้สีม่วง มโนกันกระจุยกระจายกันทั้งประเทศเลยนะฮะ บางครั้งอาจไม่มีอะไรเลยก็ได้ ไม่ทราบสิครับ แต่สงกรานต์ปีนั้น สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันที่ สิบ เมษายน อืม ป๋าเปิดบ้าน เปิดให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งนาทีนั้นขึ้นมาเป็นนายกแล้ว และสวมหมวกหัวหน้าคอสช.อีกหนึ่งใบ นำคณะดนตรี นำผบ.ทุกเหล่าทัพ นำบุคคลระดับ วี ไอ พี รดน้ำขอพรป๋า บุคคลที่นักข่าวค่อนข้างจะจับตามองมาก นอกจากจับตามองภาษากายของพลเอกประยุทธ์ ยังพยายามที่จะโฟกัสไปที่ภาษากายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ พี่ใหญ่บุรพาพยัคฆ์ และอีกหนึ่งคนที่เขาโฟกัสกันเป็นพิเศษก็คือพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร คนที่ป๋าเปรมเรียกแม่ทัพโด่งทุกคำด้วยสีหน้าสีตาที่บ่งบอกถึงความเอ็นดูความเมตตาที่มีต่อแม่ทัพโด่งอย่างล้นเหลือ ด้วยเหตุผลอะไรไม่ทราบนะครับ ไปฟังกันนะครับว่าสงกรานต์ ห้าแปด ป๋าพูดอะไรอย่างไรเชิญฮะ
ที่กรุณานึกถึงแล้วมาพบกันอวยพรกันในวันสำคัญของชาติของเรา การดำรงรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาตินั่นเอง แต่ว่านายกและพวกเราทั้งหลาย ต้องทำอย่างอื่นด้วยเพื่อการเพื่อรักษาชาติของเราแล้วก็เป็นงานที่ยากมาก แล้วก็เหนื่อย แต่ผมมั่นใจว่านายกและพวกเราทั้งหลายจะช่วยกันร่วมมือกันสามัคคีกัน เพื่อทำบ้านเมืองของเราให้มีความสงบสุข มีความมั่นคงมั่งคั่ง อย่างที่ท่านนายกพูดทุกคืนทุกคืน ในโอกาสนี้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในประเทศของเราและในโลก โปรด ได้ อำนวยพร ให้ท่านทั้งหลาย มีความร่มเย็นเป็นสุข ให้นายก สามารถที่จะดำเนินการนำประเทศของเราไปสู่ความสงบเรียบร้อย ให้ได้
กลับเรียนนะครับเมื่อสักครู่เป็นคลิปเมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ป๋ากล่าวในโอกาสที่เปิดบ้านให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานำคณะ เข้ารดน้ำขอพรเนื่องในวันสงกรานต์นะครับ ผมจะเบรกตรงนี้ไปก่อน ช่วงหน้า ผมจะชี้ชวนให้คุณฟังคุณผู้ชมโฟกัสไปที่การเปิดบ้าน วันสงกรานต์ปี ห้าเก้า และปี หกสิบ อยากจะบอกกันนะครับสงกรานต์ ห้าเก้า กับสงกรานต์ หกสิบ เนี่ยจะเป็น สอง ปีที่ ป๋าแสดงภาษากายบ่งบอกถึงความสุขที่ ล้นๆเลยเหลือๆเลยว่าทำไมและเป็นสองปีที่มีภาพน่ารักน่ารักหลุดออกมาให้สังคม อึ้ง ด้วยครับในช่วงหน้าครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของเผชิญหน้าค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงที่แล้วผม ตกไปเรื่องหนึ่ง สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก่อนที่ป๋าเปรมจะเดินออกมา ให้บุคคลระดับ วี ไอ พี ของประเทศ รดน้ำขอพร ป๋าเปรม จูงมือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้าบ้านชั้นใน ปิดห้องคุยกันส่วนตัว สองต่อสอง ครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นจึงเดินออกมาให้รดน้ำขอพรกันนะครับ ถูกถอดรหัสกันแบบแหลกลานเลยแปลว่าอะไรอย่างไรนั่นก็คือสงกรานต์ ห้าแปด คราวนี้ขยับมาสงกรานต์ ห้าเก้า และ หกสิบ ผมจะจะกลับเรียนเนี่ยนะครับเป็นสองปีที่สังคมได้เห็นภาษากายที่บ่งบอกถึงความสุขแบบล้นๆเหลือๆของป๋าเปรมนะครับ ย้อนกลับไป สิบเอ็ด เมษายน ห้าเก้า กันก่อนนะครับ สงกรานต์ปีที่แล้ว ป๋าเปิดบ้านออกมารับแขกด้วยชุดสีเหลือง ด้วยชุดสีเหลืองนะฮะ และก็น่าสังเกตนะครับ มันจะมี ระหว่างบรรทัดของการรดน้ำการขอพรการให้พรการให้โอวาทอะไรตรงนี้อะไร บางช็อตเนี่ยป๋าก็จะเดินทักทายใครต่อใครประมาณนั้น มันมีอยู่ช็อตหนึ่งซึ่งโอ้โห กล้องของนักข่าวเนี่ยทุกตัวทุกสำนักเนี่ย ยิงภาพเก็บภาพกันสนั่นหวั่นไหวเลยนั่นก็คือภาพป๋าเปรมหยุดคุยกับ แม่ทัพโด่งพลเอกอุดมเดชศรีทบุตร เป็นกรณีพิเศษ แช่ตรงนั้นนานถึงห้านาทีเต็มๆมันเป็นภาษากายที่บอกอะไรเยอะพอสมควร ย้ำนะครับพลเอกอุดมเดชเนี่ยป๋าเปรมเรียกแม่ทัพโด่งด้วยความเอ็นดูทุกคำนะครับ และเข้าใจว่าบางวรรคบางตอนมีการการันตี ความเป็นคนดีของแม่ทัพโด่งด้วย มันเหมือนเป็นยันนะครับมันเหมือนเป็นเกราะที่ทำให้ ยังเป็นพลเอกอุดมเดชศรีทบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้เอากันตรงๆนะฮะ นั่นก็คือภาพที่เกิดขึ้นเมื่อสงกรานต์ปีห้าเก้านะครับ อย่างที่บอกว่า ภาษากายที่บ่งบอกถึงความสุขของป๋าเปรมเห็นตั้งแต่สงกรานต์ห้าเก้านะฮะ ย้อนกลับไป ชมบางภาพ สงกรานต์ปีที่แล้วกันนิดหนึ่ง ทำไมผมจึงบอกว่า ป๋ามีความสุขเหลือเกินเชิญครับ น่ารักไหมครับ พ่อม้าฉีดฟอกกี้ ใส่บรรดาลูกม้าน่ารักจริงๆ สีหน้าสีตาของพ่อม้านี่อิ่มเอมจริงๆนะฮะมีความสุขจริงๆทุกครั้งที่อยู่กับลูกม้า เอาละครับ ย้อนกลับไปฟังกันนิดหนึ่งป๋าเปรมพูดอย่างไรสงกรานต์ปีที่แล้วเชิญครับ
การดำรงวัฒนธรรมก็คือการรักษาชาติ ตอนนี้นายกก็กำลังรักษาชาติ รักษาประเทศของเรา ให้มีความรักความสามัคคีมีความสุข ก็นับว่านายกได้ทำหน้าที่ ของคนไทยแบบไทยๆมาโดยตลอด สมควรที่ เป็นแบบอย่างของ ประชาชนในประเทศของเรา
เอาละครับ ไม่ใช่ป๋าเท่านั้นที่สีหน้าสีตาบ่งบอกถึงความสุข พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่นำคณะเข้าไปรดน้ำขอพรจากป๋าเปรม ภาษากายของพลเอกประยุทธ์สงกรานต์ปีที่แล้วก็บ่งบอกถึงความสุขความมั่นใจในตัวเอง สูงทีเดียวนะครับ ตอนท้ายเสร็จพิธี ป๋ากำลังจะเดินกลับเข้าบ้าน พลเอกประยุทธ์ หันกลับไปฟ้องป๋า บอกป๋าว่าดูสื่อเมืองไทยทำกับผมสิครับป๋าครับ <laughs> น่ารักจริงๆนายกของกระผมไปฟังลุงตู่ ฟ้องป๋าเปรมเรื่องสื่อทำตัวไม่ดีนิสัยไม่ดีอย่างไรบ้างเชิญครับ
ถามอีกพวกนะป๋า ไม่ได้ถามอีกพวกไอ้ที่เขาถามผมมานะว่าเขาถ้าเขาเลือกตั้งมาแล้วเขาจะทำอะไร เขาจะแก้ปัญหาแต่เรื่องยังไงไง ไม่ถามหรอกป๋าถาม ถามห้าคำมั้ง แต่ถ้าถามผมมันสามหน้า
ต้องให้นักข่าวสายการเมือง
กราบลาป๋าครับ ถือโอกาสถือโอกาสพร้อมป๋าไปเลย
สงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบ สงกรานต์ปีนี้ สิบเอ็ด เมษายน ป๋าเปรมก็เปิดบ้าน ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกหัวหน้าคสช.นำคณะบุคคล วี ไอ พี ของประเทศเข้ารดน้ำขอพร เหมือนเช่นทุกปี สำหรับปีนี้ ก็ชุดดำ เพราะประเทศไทยยังอยู่ในบรรยากาศแห่งการไว้อาลัย ถวายอาลัยอย่างที่ทราบกันนะครับ ก็เป็นอีกปีที่สังคมได้เห็นช็อตแห่งความสุข ความอิ่มเอมของป๋าเปรมนะครับ แต่ว่าแต่ว่าขอไปที่อะไรที่เป็นทางการกันสักนิดหนึ่งก่อน อย่างที่กราบเรียนทุกคนรอฟังว่าป๋าจะพูดอะไรทุกวันสงกรานต์ สงกรานต์ปีนี้ ป๋าพูดอย่างไร ไปฟังกันครับ
การที่เรามาพร้อมเพรียงกันวันนี้ แสดงเห็นว่า นายก เป็นคนที่ ไว้วางใจได้ที่จะเป็นผู้นำของเรา ตราบใดที่ นายก ยังไม่ท้อแท้ยังไม่ท้อถอย ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็จะประสบความสำเร็จ ในที่สุด ผมขอ ถ้าผมเป็นนายกนะครับเป็นพวกเราทุกคนในที่นี้ ผมจะมีความภูมิใจมาก หยิ่งในตัวเองมากว่า เกิดมาทั้งที เราเป็นคนดี เราทำงานเพื่อชาติ เพื่อบ้านเมืองของเรา เราไม่ทำงานให้ใครทั้งนั้น แต่ทำงานให้คนไทยทุกคน ไม่ว่าคนไทยนั้นจะชอบเรา หรือชอบเราน้อย ก็ไม่เป็นไร เราก็ทำตามไปที่ เรามุ่งมั่นปรารถนาที่จะ ให้ชาติของเรา รุ่งโรจน์รุ่งเรือง อะไรก็ผมจำไม่ได้แล้วบางครั้งยั่งยืนอะไรของนายก ก็ เมื่อกี้ผมพูดแล้วว่า ถ้าผมเป็นนายกเป็นพวกเราคน ผมจะภูมิใจมาก ที่มีโอกาสได้ ตอบแทนบุญ ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ขอให้นายก มีความภาคภูมิใจ ว่าเกิดมาทั้งที เราได้ทำในสิ่งที่ที่สุด ที่เราควรจะทำให้แก่ชาติบ้านเมือง เป็นผู้นำที่ดี เป็นผู้นำที่ สร้างความเชื่อมั่นให้คนในชาติของเรา ว่า รัฐบาลนี้ นายกคนนี้ ผบ.เหล่าทัพเหล่านี้ จะ มีอย่างเดียวที่ทำคือนำความสุขกลับมาให้คนไทย ก็ขออวยพรให้ความ ตั้งใจมุ่งมั่นปรารถนาอย่างแรงกล้าของนายก ได้ ประสบผลสำเร็จ ตามที่ นายกมุ่งมั่นปรารถนา ผมก็ไม่ทราบว่านายกเอาเวลาที่ไหนไปนอน ก็เห็นแต่ทำแต่งาน ก็คง เป็น เป็นสิ่งที่ น่าจะ เป็นตัวอย่างที่ดี ของพวกเราทุกคน ของคนไทย ว่ารัฐบาลนี้ ทุ่มเททุกอย่าง เพื่อความสุขของพวกเขา ขอบคุณมากครับนายก
เอาละครับ อย่างที่กราบเรียนเนี่ยนะครับว่าสงกรานต์ปีนี้ก็เป็นอีกปีที่สังคมได้เห็นช็อตแห่งความสุขของป๋าเปรม บรรยากาศที่ผ่อนคลาย สบายๆ ไปเริ่มจาก ช็อตที่หนึ่งกันก่อนครับ เป็นภาพเป็นช็อตที่ป๋าฉีดฟอกกี้ใส่บรรดาลูกม้าทั้งหลาย และพูดกับลูกม้าอย่างไรเชิญฮะ
อาจจะตีความว่า ผมลำเอียง ให้กับเหล่าทหารม้า ที่จริงไม่ใช่ ผมก็ให้ความ เสมอภาค แต่ว่า ผมเป็นทหารม้าคนหนึ่ง ก็ มีความห่วงใย ในความ ก้าวหน้าของเรา ก็พยายามทำ ในสิ่งที่ กฎหมายจะเปิดให้ทำได้ ไม่ใช่ว่าลำเอียง ที่ทำเพราะลำเอียง ไม่ได้ลำเอียง ก็ทำตามที่หน้าที่ของตน แต่ผมอาจจะห่วงใย รัก พวกเหล่าทหารม้า มากกว่า ประกอบความเป็นพี่เป็นน้องของทหารเหล่าอื่น ที่จริงทุกเหล่าก็มีความสำคัญทั้งนั้น แต่พวกเรามารวมกันเนี่ย มันแสดงให้เห็นถึงความสำคัญ ในความเป็นพี่เป็นน้อง กันระหว่างพวกเรา
เอาละครับปิดท้ายด้วย ปิดท้ายด้วยคำอวยพร จากป๋าเปรมถึงบรรดานักข่าวทั้งหลายที่ไปทำข่าวบ้านป๋าเปรมเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ปิดท้ายด้วยคลิปนี้นะฮะป๋าอวยพรนักข่าวอย่างไร ป๋าตอกย้ำกับนักข่าวอย่างไร แล้วลากันไปเลยนะครับ สวัสดีครับ
ข่าวลือ
สร้างข่าวปั้น
ถ้าพวกเรา สามารถที่จะรักษาตัวให้เป็นนักข่าวที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่เข้าข้างใดข้างหนึ่ง ใครไม่ดีเราก็บอกไม่ดีใครดีเราก็บอกว่าดี
อืม
ไม่ใช่ผมเกลียดคุณคุณเป็นคนไม่ดี
ครับ
ที่แท้คุณเป็นคนดี
ครับ
ผมจะเอาความเกลียดไปบอกคุณว่าเป็นคนดีไม่ได้
ไม่ได้ ครับ
ต้องเอาอย่างดีเป็นนักข่าวที่ดี
ต้อง ต้องไม่มีอคติครับป๋าครับ
ไม่มีอคติเป็นกลาง
ครับ
เพื่อคนไทย
เพื่อประเทศชาติ
ได้